ยังยังโดนโดนโดน
เอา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 
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  แต่ฟอร์มไม่ได้ถ้าไม่ได้ได้ได้
หาดีๆก่อนนี่แหละ
มานี่มานี่ นี่
แล้ว
โอ้โห
ไม่พร้อมไม่พร้อม กำลังซักขายอยู่
เชือกเชือกเชือก
เรียบร้อย โอ้โห
แน่แน่แน่
โอ้โห
มีการลูบปากด้วย
ถ้าบัตรบอลเลยหรือเปล่าจะได้
ได้นะ ปากกลางโดนทำได้วะ
เอายาว
โอ้โห
เออ
เอาแล้วเอาเลย
ไก่ไก่วิ่งออกนอกวงนี่ไก่
ขาบเส้นพอดีครับเมื่อกี้
ไก่ออกนอกวง
นี่ก็ตรงที่โดนนะลูกเนี่ย
เฮ้ยอย่าพูดดิ
เออ
เขาจำไม่ได้แล้วไก่
ปุ๊บ
ไอ้บอลมีการหลบจากดีนะ
โดนจังแก
ไก่เฮ้ยไก่ เชือกหลุดเชือกหลุดเชือกหลุดแต่ไม่เกี่ยวกับพี่โต๊ะที่คาราโล
เอาวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เฮ้ย
เฟสโอ้โห
เอาดิเอาดิเอาดิกลัวหัวได้อยู่แล้วเนี่ยไม่กลัวเลยโยกลัว มึงดูกูดิโยมึงปล่อย เออตาย เฮ้ย กลัวนักตะกร้อเอา เอา เอาถอยไหน
ไก่
ไม่ใช่มัน
โอ้โหจะเตะกับขวาง
โย เฮ้ยโอ้โห
อ่า อ๋อ
ทำไมทำไมต้องบังทำไม
ฟังเลยฟังเลยฟัง
กว้างเลยกว้าง
ไปเป็นกว้างเลยเหี้ย
ฟังเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กว้างกว้างนิดหน่อย
โอ้ย
เอ้ยเอาเลยถ้าพูดเอ้ยหนึ่ง
ว่าเอ้ย เป็นบอลครับ
โอ้แขน
ทันแขนเร็ว
หายังไม่ทันลงเลยเนี่ย
เวลาได้จังหวะไม่ออก
ออกแล้วกลัว
ไปน้องมาน้องมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คู่คู่คู่สบายแล้ว
เข้ามาไม่ได้
จริงว่ะ
เออ
บอลของใครเนี่ย ของจริงว่ะใคร ของจ้าใหม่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  พร้อมอยู่ เออ
เอาเลย มึงแรงนะ
เรียบร้อย
สวยงาม
ไป เอาไป
ดูละ
เอาไปแหวกคลาสสิกเว้ย
นี่นี่
เฮ้ยโยเฮ้ย โยเฮ้ย
เฮ้ยโย
เฮ้ย
โอ้ไอ้โย
ได้อยู่
โยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ยโอเคเลยโอ้ย
โอ้ พี่ตุ๊กน่าเกลียดมากเลยพี่ตุ๊ก
ไม่เก็บป่ะ
น่าเกลียดเลย
เอ้ยน่าเกลียดเลย
ตั้งกว่า
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้พี่ตุ๊กเข้ามาเลยเนี่ย
เดี๋ยวจะกดลงขึ้นตรงแป๊ะไอ้เหี้ยเอามา
เขา
ห้ามหัว
มึงยอมรับว่าพี่ตุ๊กเบสจริงไม่ถึง
ไม่ไม่
ไม่ใช่หรอกแหม
น่าเกลียดน่าเกลียดน่าเกลียด
เบส
ห้ามหัว
พี่ตุ๊กน่าเกลียด
เออ
โอ้ยว่าไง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 
มึงมงกดทำไม
มึงเกลียดให้ชนะเขาดิ
พี่ก็ช่วยหน่อยดิ
กูช่วยมึงแล้ว
เบ๊เบ๊เบ๊เขาไม่ถึง
โอ้ยเห็นเอาหัวหลบทัน
กูช่วยมึงแล้วโย
มึงมง มึงมงกดทำไมมึงก็มงให้กับตัวดิ
เอาไว้เลย
ไป
ได้อยู่ได้อยู่ โอ้แล้วก็ไปยิงก็ห่าง
ไอ้ตัวเล็กเอาบอลไปเจาะลูกเร็ว
เดี๋ยวรถดัก
ยังไง เฮ้ยได้พี่เป้
เยียบเยียบจ้าถ้าไม่ใช่โยนะ
ตายกูลูก
เฮ้ยโยอยู่นี่ไหม
กู เสร็จแล้วดอก
ได้เปล่า
เออ
ไกล
โอ้ยผมยังไม่อยากไม่เสียก็หรอกแต่คนทุกวัน
ใช่ไหม
ปึ๊บ
ใกล้หน่อยเออไม่เสียวมา
เพื่ออะไรวะ
เอาแล้ว
แต่ว่าไปไกลๆดีกว่า
ยิงจนเสือศูนย์ เอาแล้วนี่มันยืนตัดตัวเอง
เอาเรื่องนู้นดิ
เออแล้วลูก
มาเลย
รถรถ
โอ้ยยังไม่ทันเข้าเลยพี่จ๋า
เพิ่งออกมา
ตายตายแกไม่พ่อเอง
เออ
เอาเอามา
เร็วอย่าแอคเชลซี
ไกลไกล
เลยเลยเลย
จอโดนบอลไง
ไกลโดนแล้วนะเนี่ย
ยังไม่นับเลยอ่ะ
เออ
เอาเลย
ครับ
โย
บอลอยู่ในสายเลือดแล้วบอก
เกี่ยว
แล้วมึงจะเบิ้ลออกไปเลย
เกี่ยวให้ไก่ที่ไหน
จับเลย
แกล้งมา
เฮ้ย เบสิกสุดยอดแล้ว เปลี่ยนไปถูกต้อง
ธรรมดาพอธรรมดาพอ
ตาย
แรงเลยนี่ไก่ทำอะไรอ่ะ
เช้าเขามีแข่งไม่ได้ไม่ได้แข่งแรงดูเช้าแข่งบอลมา
ไก่ก็หมดสิทธิ์เปลี่ยน
แข่งบอลนี้สบายเลยทีมเร็วสุด เขาเสมอทีมรองแชมป์มาแล้ว เอ้ย
โอ้ยอยู่
ไม่มีปัญหาโยกลัว
เปลี่ยนดีป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวเรียบร้อยเดี๋ยวพี่วุฒิตอนเขาโตกันนี่เราจะไม่เข้าเลย
ไม่เข้าไม่เข้าเดี๋ยวเขาเสียเอง
อ๋อ
เปลี่ยนนี่เดี๋ยวเขาจะทางได้
ก่อนก่อนเลย
เฮ้ยเออได้เนาะ
เยอะนะได้อยู่โอ้ย
ความพยายามความพยายามไปที่บอลนี่ เคยเห็นบาสไหมเวลาลูกเนี้ยเขาก็ตอบให้เขาเล่นไปเถอะเบสิกเขาดีเอา โยเฮ้ยเฮ้ย
ยน
ก่อนออก
เฮ้ยเฮ้ย
เข้าเก่า
เดี๋ยวรอด่ากัน
ไปนี่ ข้อเท้าไปนี่
เพื่อ
ปวดแรงใจจริงนะ
ออก
ชัดเจน ชัดเจน
หากินลูกออก
เดี๋ยว
เฮ้ย
ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาอ่ะ
โยมยึดก่อนนะ ใครยึดก่อน
เอาได้ด้วยไม่เอาคือต้องเข้ามาแล้ว
ใครยึดก่อนก็ต้องเป็นแน่ตายแล้ว ไม่โกงอ่ะ
ไอ้เท้ายิงวิ่งแป๊บเดียวเนี่ย
เออเยอะ เออ
โอ้ย
วิ่งนี้ไม่ทันเหนื่อยเลย
มาก
โอ้ยสงสัยต้องไปวอร์ม
โอ้ยไปเดินกี่ที
เกมไปไหนเกม
โอ้ให้บอลน่ะ ให้บอลน่ะเฮ้ย
เฮ้ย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 
แต่นี่มันจากข้างหลังนะพี่
อะไรอ่ะ
จากข้างหลัง
ไม่คุณน่ะเบสิกดูดิบอลแรกดูเล่นดิดูไหม ดูไหมเฮ้ยเฮ้ย ไม่ต้องตบมือมาเลยดูด้วยเขาเล่นไม่ได้
ขอบคุณครับ
ยากไม่ยากดูด้วยเขาเล่นน่ะ
ขาก็จะฉีก
ออกข้างมาแล้ว
ด้วยไง
มีขายาว
ออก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 สุดยอด
ชัดเจน
ทำให้เขาตายเก่งมาก
รออยู่รออยู่คน วี อาร์ อยู่
อะไร ให้เขาเล่นเขาต้องเล่นได้ด้วยไม่ว่า
ชัดเจนชัดเจน
ไม่เข้าไปดูวงที่วงไป
วอร์มหน่อยวอร์มหน่อย โลกคืนหลัง
โอ้โห
ได้ได้ได้
ไม่ตั้งใจอ่ะ
ไม่พร้อมไม่พร้อมมันดูดูไม่พร้อม
เฮ้ยเรามันก็เรามันก็นอมินีกันอยู่นะ ผมว่าผมจ่าย
ไป
โอ้
แปดกี่ครั้งนับนับยังแปด
กี่ครั้งนั่นแหละ
ไอ้ไปไม่นับสองนับแปด
เอาบอลไหลแล้ว
เร็ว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 
บอลเล่นแล้วบอลเล่นแล้ว
เอาเข้าเลยขาดการเดียว เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปงานอะไรนะอยู่ตรงนี้เรียนอยู่ เอาดิต้น
ช่วยดิไม่ช่วยอยู่ไม่ช่วยเลย ไอ้งี้เป็นเลยดีกว่าเอาไปแล้ว ไปแล้วไป พี่จอยจะไม่
อะไรวะ
เฮ้ยแน่นอน
ไปเหี้ย
ไป เอาไปเอาไป
เลยได้เหรอ
เอ้ย
ไป
เอ้ยต่อไป
ชัดเจนชัดเจน เห็นชัดเจน
ส่วนแม่
เดี๋ยว
อย่าหาแดกเส้นออกนี่แหละ
เฮ้ย ไป เออ
ฮึบ
เออ
เออ
เตะออกเลยก็ได้
หลอกกันทั้งตัว
เออ ห้าคนเตะออกไปดื้อๆแล้วเนี่ย ใครเจ็บใครเจ็บ
ได้ยินเสียงไงวะ มันไม่ชัดเจน ฮึบฮึบ
แอนนับไหม
แม่นับเหรอลูกเนี้ยทำไมเอาออกนี่ออกข้างแน่นอน ไม่นับลูกเนี้ย
เห็นมันนับนะจัน
อ้าว พี่วุฒิเห็นไหมอยากนับออกข้างดิ โอ้โห
ทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไรเดี๋ยวงง
ไป
ตาย
คืนไป
โอ้เฮ้ย
คืนไป
เฮ้ยไป เฮ้ย เออ
ออกแล้วออกแล้ว
เยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เยอะทำไมอ่ะ
เขาบอกว่า
ออกพร้อมกัน
ถูกต้อง
เอ๊ได้
ไม่แล้วจ่ายอ่ะมีไหมผมไปพักออกนอกเส้นเนี่ย
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวที่ไรอะไรเฮ้ยไปเฮ้ยเสร็จแล้วเยอะมึง
เฮ้ย
โอ้
แน่นอนเลย
เฮ้ยไป
ได้
เฮ้ย
ได้ได้เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอาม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 า
เตะแรงทำไม
แรงไปแรงไปโอ้โห
เตะแรงทำไม
เขาไม่ให้บังอ่ะแล้วเราบังทำไมเข้าแรงก็จะว่า
ตรงอ่ะ
มึงเตะแรงไง มันไม่ถึง
โอ้โห
โอ้ลองลงก่อนก็ได้วะ
แล้วไง
ไปพร้อม
ช่างมาแล้ว
ออกนับเป็นเป็นเลยนะ ไป ไปพี่จอนวะ
แหม ดูไม่น่าดูเลย แล้ว
เขาก็ให้ง่ายไง บอลก็เล่นง่ายไง ดูดิเขาเล่นง่ายไหมเห็นไหม
โอ้โห
พร้อม ไปยัง ออกมา โอ้ย
แล้วตักได้ไงผมใจตรงเป๊ะ
ผมไม่ได้ว่าอะไรเลย
มองหน้าไม่มีไม่มีใครช่วยหรอก
ขากูเลย ขาซ้ายกูเจ็บ
เอาขาซ้ายเจ็บใช่ป่ะ
เออเออไม่เป็นไรไปเฮ้ย
แล้วต่อ
ทีนี้กูเป็นนี่ทีกูเป็นนี่ให้เขาเล่นเลยสัส
เขาเล่นหน่อยโอ้ย
กูเป็นนี่
อื่นเป็นประท้วงว่ะเฮ้ย
เฮ้ยทีกูเป็นปล่อยให้เขาเล่นทันที ไป
วิ่งเยอะพี่ก็
นะ เห็นแล้วตั้งใจเห็นไหมโถ ดูนี่อ่านตั้งแต่เตะแล้ว
โอ้ยเตะขาก่อนทีนึง
ไป
ไปนู่นก่อน
แยกกัน ไปเลย หนักเตะออก
แล้วเตะออกอ่ะ
หนักเลยดิ
ไม่ไก่ธรรมดา
โอ้ยลูกไม่ได้หมุนอะไรเลย
ผมขึ้นมาถึง
อ่า
ไกลไปอีกแล้ว
ทำไมมาเล่นปล่อยมา ส่งใครเลย เอาเอาเอา
กูเนี่ยเร็ว
เอา
เก่งมาก
ไหลมาแล้วเตะเอา
แล้วเขาเตะบอลเมื่อเช้าโดนไม่ไปช่วยเขา
อ้าวเราเข้าดีกว่า
ฮะ เมื่อวานเมื่อเช้ามันไม่ช่วย
ขาใช่ป่ะ
ว้าว
รถน้ำผักรถน้ำผักกูรถเครื่องสี่ห้าชั่วโมงนี่
โอ้ย
ตั้งหน้าเท้าดิ
เอาเข้าไป
ไก่ไก่ ตั้งหน้าเท้าด้วยไก่บอกตั้งหน้าเท้าดิไหม
เนี่ย
บอยด้วยไอ้บอยด้วย
เนี่ยมาที่ดาบ
ไหน
เอา
แก๊กแก๊กแก๊กเลยแก๊กแก๊กแก๊ก
กูรอซ้ำอยู่ดอกโย
กูรอซ้ำเหมือนกันแหละกูรอแล้วกูรอ
ไงไง ไง เอาเลย เจ๊
โย ไกลเฮ้ยสู้ไว้ไกล
หลังเข้าเออเยี่ยมมาก ไป
ไป
เออ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนวะ
เฮ้ย
มีถอยหลังด้วย โอ้โหมีตะโกนถอยหลังด้วย
ไงไง ไงอะไรด้วย
เฮ้ยมีสไลด์ด้วย
น่ากลัวจะหมายเลยตัวนี้ไหม
สไลด์เหรอ
สไลด์มาไกลเลยกูเอ้ยวะ
ลื่นอ่ะ
ไปไป
โอ้ยตกใจเลยแต่บอลขวาก็ไม่ได้ซ้ายก็ไม่ได้
ไปมึงเข้ามาเลยหรือวะ
เออไปไม่ช่วยพี่เขาวะ
ถอยหลังตั้งหลังมาเอ้ย
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยเป็นโมโหจากไหนวะเนี่ย
โอ้ยไม่ทันว่ะ
นี่จะเล่นแพ้หล้มเหรอ
คิดว่าจะมาใช่ไหม
โหเราก็นึกว่าไก่เราตกใจสิ
ไก่หอมได้อีกอ่ะ ออกไปใช่ไหม
หงายหลังเลยลื่น
แหมสไลด์ไอ้ที่ไหนกล้า
แล้ว แล้วเร็วไอ้ลิงขึ้นหน่อย เร็วไอ้ลิงขึ้นหน่อย โทษ
ว้าวรอดยาก
ไม่ได้ขอโทษขอโทษ
เข้ามาเลย
ขอโทษก่อนแล้วไงผมขอโทษก่อนแล้วไง รู้ผิดจังหวะรู้ เอาเล่น เป็นยิงมั่งเดี๋ยวเขาหาว่าเป็น
อย่าส่งมาอย่าส่งมา
โอ้ย
รู้ตัวแล้ว
ยิงไหม
โยอยู่นี่โยอยู่นี่
เร็วใครอยู่ใกล้ด้วย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
ยอด
เฮ้ย รู้ลูกนี้แกเก่ง
โอ้ยลงตัวหน้ากลัว
ตรงระยะหนึ่งเซน
ใช่
โอ้ย
ไปไม่ออก ต่อไป
แน่นอนเลย
มาแล้วไปออกตรงนี้ คนประมาณสิบห้าล้านคนไม่ให้
สามคนอ่ะ
ไหนเลิกหาประตูเพิ่มแล้วเนี่ยว่า
ใจเงี้ยว
โอ้ย เพื่อเพื่อ แข่งใครยังไงนะ
หันซ้ายมันช้า เฮ้ย อ่ะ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 ต่อไป แล้วแอคไม่ไม่มาช่วยเลยนะยืนแอคไม่ออกนะ บอกทีหลังนะ
โอ้
เฮ้ย โอ้นี่ไงนี่ไง นี่ไง
แอมเกตตัว
แล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
ไป
เอาไป
เฮ้ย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 ไอ้บอยมึงตาย
เออน้องไหม
เฮ้ย เฮ้ย ชนไปเลย
มันไม่ออก
เออเชื่อไอ้แจ็คก็ดีว่ะแจ็ค
เดี๋ยวได้รับออกก็ผมให้น้องเป็นนั่นแหละ
ไม่ใส่สายแล้ว
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก
ที่พอใส่สายแล้วเนี่ย เออมันว่าแต่พอใส่สายเนี่ยเขาแรกกว่า
ให้บอลง่ายอยู่แล้ว ไอ้สายอยู่ไหนไปเอาไปให้ละกู
โอ้โหกวักมือเรียกเนี่ย
สายมา
เออ
ไปไปออกออกออก
ใจจังว่าเพื่อนนะ
โอ้ยสัตว์
เร็ว
มาเลยมา
เยอะจะแอคเยอะ
มันแน่นอยู่แล้วครับมันแน่นอยู่แล้ว
เยอะอะเยอะเยอะอะมันทำได้
สายแน่นเข้าไปใหญ่
ขึ้นผมยังเยอะเลยตาย
แป๊บ บอลลูกเร็วลูก
มือเรียกป่าผมเนี่ย
นี่ของดีกว่า
ออกข้างบนไปด้วย
ไม่ใช่ตั้งเท้าเลย
อ๋อให้เรารอดด่าเขาภาคนิ่งนิ่ง
เฮ้ย โอ้ขาเขาละ
เข้าก่อนแล้วเมื่อกี้
โดนเป็นพ่อเลย
ใส่
ตรงตัวอีก
กล่องเลย
เนี่ยอันนี้ซองมากกว่าเนี่ย
เงี้ยวะ
อันนี้ก็ซองมากกว่า
บอยไม่เป็นเลยตีเอา ไป
เอาอีกที
กำลังเล็งเลยอ่ะ ถ้าเกิดโดนก็รับไม่ได้
สองครั้งละเขา
ประกบซ้ายขวาเลย
เออโย
ไอโยทำไมทำอย่างนี้โย
โอ้ย
อยากเป็นลิง
ไปออก